มาดูอีกหนึ่งสิทธิ์นะคะนั่นก็คือเรื่องของสิทธิ์บำนาญชราภาพของผู้ประกันตน ตอนนี้มาติดตามเรื่องของการปรับปรุงสูตรเขากำลังคุยกันอยู่นะคะแล้วก็มีการเปิดเผยออกมาจากสสพรรคประชาชนนะคะกับกลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าเขาบอกไปเห็นมาไปพบมานะว่ามีกลิ่นตุๆมาแล้วว่ามีขบวนการ IO ค่ะที่มันจะเข้ามาแทรกแซงนะคะเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะแล้วก็จะทำให้สูตรเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบที่ไม่สุจริตนะคะมาดูทางฝั่งของรองศาสตราจารย์ศาสรามธรรมบุษดีค่ะกรรมการประกันสังคมแล้วก็เป็นผู้แทนผู้ประกันตนบอกว่าจากสถิติที่ได้รับมาเนี่ยปกติผู้ที่เห็นชอบกับสูตรบำนาญนี้มีอัตราสูตรสูงถึง 62% ต่อ 38% ก็เป็นอย่างนี้มานานนะคะส่วนสถิติของคนที่เข้าไปทำประชาพิจารณ์เฉลี่ยชั่วโมงละ 10 คนแต่ช่วงวันที่ 11 ตุลาคมเนี่ยรอยต่อ 11-12 เนี่ยช่วงนั้นนะคะจู่ๆ5 ชั่วโมงนั้นน่ะมีคนเข้ามาทำประชาพิจารณ์ชั่วโมงละมากกว่า 900 คนนี่มันมีการใช้กระบวนการ IO หรือเปล่ายิงบอทหรือเปล่าทำให้มันดูแบบตัวเลขบิดพลิ้วไปมากเลยนะคะแล้วก็ดูแปลกๆด้วยเรื่องนี้นะคะทางด้านคุณรัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนก็บอกว่าเธอกล้าการันตีเลยนะว่า ผู้ประกันตนที่กำลังได้รับบำนาญจะได้รับประโยชน์จากสูตรใหม่อย่างแน่นอนโดยเฉพาะในมาตรา 39 หลายคนบอกว่าเป็นการหารเฉลี่ยผลประโยชน์จากมาตรา 33 ที่เคยได้รับเธออธิบายตรงนี้ว่าไม่ใช่นะคะมันเหมือนมีคนแล้วก็มีกลุ่มคนที่พยายามจะบิดเบือนให้เกิดความเข้าใจผิดเพราะต้องการจะล้มสูตรบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนสูตรใหม่นี้ค่ะ
ดิฉันอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่า หลายๆคน ที่อาจจะไม่ได้ชอบหน้าพวกเรานะคะเกลียดพวกเรากลัวพวกเราแต่ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทำร้ายชีวิตผู้ประกันตนแบบนี้ค่ะ คือดิฉันไม่รู้จริงๆว่าท่านทำไปทำไมนะคะในเมื่อมันมีอยู่จริงๆคนที่ส่งมาตรา33ส่งมาตรา39เขาควรจะได้รับบำนาญ 4,000 5,000 แต่ทุกวันนี้เขาได้ไม่ถึง 2,000 ท่านลองไปถามดูก็ได้คนที่เกษียณอายุและรับบำนาญอยู่ปัจจุบันนี้นะคะเงินที่มันเพิ่มขึ้นมามันทำให้เขามีคุณภาพชีวิตมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นอย่างมินิสมาหลาแต่มันสามารถทำให้เขาหายใจหายคอเพิ่มเติมขึ้นมาได้
คุณไอซ์ก็เลยเรียกร้องให้ผู้ประกันตนทั่วประเทศค่ะสื่อมวลชนแล้วก็คุณผู้ชมนะคะเข้าไปช่วยกันทำประชาพิจารณ์หน่อยอยากให้ช่วยกันสนับสนุนสูตรนี้ให้ผ่านออกมาเห็นแก่ประโยชน์ของผู้ประกันตนหรือตัวเองในอนาคตเราไม่ต้องการให้ IO เข้ามาปั่นนะคะเราต้องการผู้ประกันตนจริงๆที่มีชีวิตมีเลือดเนื้อจริงๆเข้ามาช่วยกันทำเรื่องนี้ให้ผ่านไปได้ค่ะ
ค่ะ